ในป่ามืดมากค่ะ ฉันเปิดไฟฉายบนมือถือ อย่างน้อยจะได้เห็นอะไรบ้าง ใจฉันเต้นแรงสุดๆเลยค่ะ เพราะว่าทุกอย่างเป็นไปตามแผนแท้ๆ และทั้งหมดก็เป็นเพราะว่าฉันเอง ฉันคือคนที่ผิดเองทั้งนั้น เราน่าจะได้อยู่บ้าน ดื่มชาและดูทีวีด้วยกัน ไม่ใช่มาเร่ร่อนในป่าสยองขวัญตอนกลางคืนแบบนี้ แต่เราต้องย้อนกลับไปสักสองสามวัน แล้วฉันจะเล่าทุกอย่างให้ฟังตั้งแต่ต้นเลย ดีค่ะ ฉันร็อกซี่ ฉันมีน้องชายชื่อแช็ค ซึ่งเขาหมกมุ่นเรื่องการแกล้งคนมากๆ เขาชอบดูวิดีโอพวกนักก่อเรื่องหลายๆคน แล้วพยายามเลียนแบบตามบ้าง ฉันทรมานกับความปวดของเขามากกว่าใครเลย ไม่นานนี้ ฉันเปิดน้ำเพื่อเติมใส่อ่างตีฟองหน่อย จากนั้นก็ออกจากห้องน้ำไปหยิบมือถือ พอกลับมาก็ไม่เห็นอะไรแปลกๆ แล้วก็ลงเข้าไปในน้ำ แต่พอแหวกฟองออกมา ฉันก็เห็นว่าน้ำกลายเป็นสีเขียว แถมยังมีกลิ่นที่น่าขยะแขยงด้วย และปรากฏว่าระหว่างฉันไม่อยู่ แชทก็เอาบาร์กบอมกลิ่นเหม็นมาใส่ลงไปในน้ำ และหลังเหตุการณ์นั้น ผิวฉันก็คันไปทั้งอาทิตย์เลย แถมสิวก็เห่อด้วยแต่นั่นไม่เท่าไหร่ พอเทียบกับเรื่องต่อมา วันหนึ่งฉันกลับมาจากโรงเรียนด้วยอารมณ์แย่ๆ เพราะว่าฉันต้องเลิกกับไมค์ไอ้คนเจ้าชู้ที่ทิ้งฉันไปคบกับมิรันดา เพื่อนของฉัน เราเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กเลยนะ แถมเธอก็อยู่ข้างบ้านฉันนี่เอง ดูเหมือนวันนี้คงจะไม่มีอะไรที่แย่ได้เท่านี้แล้ว ฉันคิดผิดเลยค่ะ พ่อแม่ฉันบอกว่าจะไม่อยู่บ้านสองสามวัน แล้วฉันกับแช็คต้องอยู่ด้วยกันสองคนตลอดสุดสัปดาห์นี้เลย นั่นเป็นข่าวที่ไม่ทำให้ดีใจเลย สุดสัปดาห์นั้นฉันมีแผนแล้ว แต่ตอนนี้ฉันกลับต้องมาเฝ้าน้องชายตัวแสบซะอย่างงั้นน่ะ ในตอนเย็นนั้นหลังพ่อแม่เราไปแล้ว ฉันก็รู้ว่าแชทขโมยกล้องของฉัน เขาอยากถ่ายคลิปแกล้งกันอีกแล้ว แต่ว่าเผลอทำน้ำหกใส่มัน นั่นเป็นฟางเส้นสุดท้ายของฉันแล้ว กล้องนั้นแพงมาก แม่พ่อฉันเพิ่งซื้อให้เมื่อไม่นานนี่เอง ฉันไล่ให้เขาไปนอน จากนั้นฉันก็ตัดสินใจไปเล่นคอม ได้ฆ่าศัตรูในเกมแล้วค่อยหายหัวร้อนกันมันหน่อย จากนั้นฉันก็ผุดไอเดียขึ้นมาในหัวได้ อืม น้องชายฉันชอบแกล้งคนอื่น แต่จะเป็นยังไงนะ ถ้ามีคนมาแกล้งเขาบ้าง วันรุ่งขึ้นฉันตื่นมาตอนเช้า เก็บข้าวของแล้วก็รีบเข้ายิม ฉันแอบหัดต่อยมวยมาได้สักหกเดือนแล้ว แม่ฉันเป็นนักเปียโน ท่านชอบทำตัวเป็นกุลสตรี และเธอก็อยากให้ฉันเป็นด้วย ท่านคงได้จับลมแน่ถ้ารู้เรื่องงานอดิเรกของฉัน <laughs> ฉันฝึกกับโค้ชชื่อว่าใครที่ยิม เราสนิทกันทีเดียว และฉันขอให้เขาช่วยแกล้งน้องชาย คลายตัวสูงแล้วก็มีกล้ามแน่น เหมาะกับแผนฉันพอดี ตอนแรกเขาไม่สนับสนุนแผนฉัน แต่สุดท้ายฉันก็พูดจนโค้ชยอมช่วย พอกลับบ้านฉันก็ทำอาหารเรียกแชทมากินด้วย เราเกือบกินไข่คนของเราหมดแล้ว แต่ว่าจู่ๆใครก็เปิดประตูห้องนั่งเล่นแล้วพรวดเข้ามา เขาใส่ชุดดำทั้งตัวและสวมแว่นกันแดดด้วย ดูน่ากลัวมากๆเลย ทำเอาฉันประทับใจเลย ส่วนแซกก็กลัวมากๆ ยิ่งกลัวเมื่อใครเดินเข้ามาหาเขาแล้วก็พูด ฉันจะพาเด็กคนนี้ไปด้วย จากนั้นเขาก็หยิบเงินออกมาจากกระเป๋าและส่งให้กับฉัน อันนี้ค่าปิดปาก ห้ามแจ้งตำรวจล่ะ ฉันทำทีเป็นกลัวและพยักหน้า ก่อนที่จะรับเงินเอาไว้ ใครหิ้วน้องชายฉันไปได้ง่ายๆเลย แล้วก็เดินไปที่ทางออก แชททนไม่ไหวก็เลยร้องไห้ออกมา ขอให้ฉันไม่ปล่อยให้เขาไปแบบนี้ มองจากข้างนอกสภาพนี้คงดูตลกทีเดียวเลย แต่ว่าน้องชายฉันเชื่อจริงๆว่าตัวเองโดนลักพาตัว ฉันไม่ได้อยากได้น้องชายแบบนายหรอกนะ นายเอาแต่สร้างเรื่องให้ฉัน เพราะงั้นฉันไม่อะไรหรอกนะ นอกจากนั้นด้วยเงินนี่ฉันซื้อกล้องตัวใหม่มาแทนที่นายทำพังไปได้ แชทร้องไห้โฮออกมาและใจฉันก็ดิ่งวูบไปแวบหนึ่งเลย แต่ความรู้สึกผิดก็หายไปอย่างรวดเร็ว แชทสมควรโดนแล้ว และไม่แน่ว่าหลังจากนี้เขาควรเลิกแกล้งชาวบ้านสักที ใครกับฉันคุยกันว่าจะพาแชทไปนั่งเล่นนอกเมืองสักหน่อย จากนั้นอธิบายให้ฟังทุกอย่างและพากลับบ้าน ตอนที่พวกเขาไปแล้ว ฉันกินต่ออย่างใจเย็นผ่อนคลายดูทีวี ฉันรู้สึกดีจริงๆที่ได้อยู่บ้านคนเดียว แต่ว่าผ่านไปชั่วโมงหนึ่งแล้ว ใครกับแชทยังไม่กลับมาเลย ฉันกังวลนิดหน่อย หลังจากรออีกนิดนึงฉันก็โทรหาใคร แต่เขาไม่รับสาย เพราะเขาอาจจะแวะที่ไหนระหว่างทาง หรือว่าเปิดเพลงดังจนใครไม่ได้ยินเสียงมือถือ เวลาผ่านไปสักพักแล้ว แต่พวกเขาก็ยังไม่กลับมาสักที ตอนโทรหาใครก็ได้ยินแต่เสียงปี๊บน่ารำคาญ และหลังจากผ่านไปสองสามชั่วโมง ฉันก็กังวลจริงๆ พวกเขาไปไหนกันน่ะ ฉันอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้แล้ว ก็เลยไปที่ยิม แต่ทุกคนบอกว่าใครไม่ได้มาที่นี่ ความคิดมากมายแล่นเข้ามาในหัวของฉัน แต่ละอันน่ากลัวขึ้นทุกที ไม่แน่พวกเขาอาจจะประสบอุบัติเหตุ หรือว่าใครอาจจะเป็นอาชญากรลักพาตัวน้องฉันไปจริงๆ ไม่ งี่เง่าสิ้นดี เป็นไปไม่ได้หรอก พอฉันถามที่อยู่บ้านใคร พวกเขาก็ไม่ยอมบอก คุณไม่มีสิทธิ์ถามข้อมูลแบบนั้นนะ ฉันยืนเถียงกับผู้ดูแลอีกสักพัก แต่สุดท้ายฉันก็ต้องยอมรับว่าเขาไม่เปลี่ยนใจแน่ๆ หลังออกมาจากยิมฉันก็นั่งบนม้านั่งแล้วก็จ้องมือถือ สถานการณ์เลวร้ายมากค่ะ ฉันไม่รู้ว่าน้องชายไปไหน และไปหาตำรวจไม่ได้ด้วย แต่ทันใดนั้นมือถือฉันก็ดังทำเอาฉันสะดุ้งเลย ใครนั่นเอง เขาถามว่าฉันอยู่ไหนและบอกว่าเขาจะไปหาแล้ว แต่พอเขามาถึงเขาเล่าว่าเกิดอะไรขึ้น พวกเขานั่งรถไปรอบเมืองสักพักตามแผน ตอนนั้นแชทดูอารมณ์เย็นแล้ว แล้วก็หยุดตะโกน แต่แล้วมีตอนหนึ่งที่เขาต้องไปเข้าห้องน้ำ และใครก็หยุดที่ปั๊มน้ำมันใกล้ๆ และที่นั่นน้องชายฉันก็หายไปโดยที่เขาไม่รู้ตัว เขาหวังว่าเขาจะหาน้องชายฉันเจอเอง เขาไม่อยากให้ฉันเสียใจ ก็เลยไม่ยอมรับโทรศัพท์ แต่เขาพยายามหายังไงก็ไม่เจอแชท นี่คุณล้อเล่นฉันเหรอ คุณปล่อยเด็กสิบขวบหลอกเนี่ยนะ คุณน่าจะเฉลยให้เขาฟังทันทีสิ นี่ คุณเป็นคนขอให้ผมหลอกเขาให้กลัวหนักๆเองนะ ซึ่งเถียงไปก็เปล่าประโยชน์ ฉันรู้ว่าตัวเองผิดเต็มๆเลย เราพยายามคิดว่าแชทหายตัวไปไหน เด็กที่อายุเท่าเขาคนอื่นๆ เวลาหลงก็คงจะร้องไห้งอแง แต่แชทถือว่าเป็นเด็กที่โตกว่าวัย ฉันคิดถึงทางเลือกอื่นทั้งหมดแล้ว และจู่ๆฉันก็นึกออก เมื่อวันก่อนเพื่อนเขาชื่ออเล็กซ์แวะมาที่บ้าน ซึ่งพวกเขาเลือกตัวละครไปปีนเขา อเล็กซ์เอาแต่อวดว่าพ่อเขามีเต็นท์ของจริงด้วย แล้วเขากับแชทก็ฝันว่าสักวันหนึ่งอยากตั้งแคมป์กันจริงๆ ฉันรู้ที่อยู่ของอเล็กซ์ก็เลยรีบขอให้ใครพาไปทันที คุณแม่เขาเปิดประตู แต่บอกว่าแชทไม่ได้มาเล่นที่นี่ ฉันค่อนข้างเสียใจและกำลังจะกลับ แต่ก็เห็นอเล็กซ์ยืนอยู่ข้างหลังเธอ เขามองฉันและทำท่าเหมือนอยากจะพูดอะไร แต่ก็ดูกลัวจนไม่กล้าพูด เพราะแม่เขาอยู่ ฉันขอให้อเล็กซ์ออกมาคุยกับฉันสักครู่ แม่เขาสงสัยว่ามีเรื่องเกิดขึ้น และบอกให้เขาพูดตอนที่เธออยู่ด้วย แต่ใครเบี่ยงเบนความสนใจเธอได้ ระหว่างที่ใครคุยกับเธอ ฉันก็ถามอเล็กซ์เบาๆ หลังมั่นใจว่าแม่เขาไม่ได้ยินเขาก็พูด แชทแวะมาที่นี่ แต่พ่อแม่ผมยังไม่รู้ เขาบอกว่าโดนตามตัวอยู่ ผมเลยเอาเต็นท์กับอุปกรณ์ตั้งแคมป์ของพ่อให้เขา และแชทก็เข้าไปในป่า ฉันกุมหัวเลย ดูท่าทางฉันจะเดาถูกแล้วแต่โอ๊ยฉันอยากให้ผิดมากๆ เป็นงี้ได้ไงอ่ะ น้องชายฉันอยู่คนเดียวในป่าลำพังตอนกลางคืน เพราะว่าฉันเนี่ยนะ โชคดีที่ป่าอยู่ไม่ไกลจากบ้านอเล็กซ์ เพื่อนๆกับฉันเคยไปปิกนิกที่นั่นอยู่ แต่เราไม่เคยไปไกลนัก เพราะว่าป่านั้นหลงได้ง่าย มีแววสูงว่าแชทจะอยู่ที่นั่น และฉันก็ตัดสินใจตามเขาไป ใครอาสามาด้วย ฉันอยากตามหาน้องชายด้วยตัวเองก่อน แล้วค่อยแจ้งตำรวจถ้าเกิดหาไม่เจอ ดังนั้นเราเลยจอดรถใกล้ๆป่าแล้วก็เดินเท้าไป ในป่ามืดมาก ฉันเปิดไฟฉายบนมือถือ อย่างน้อยจะได้เห็นอะไรบ้าง ใจฉันเต้นแรงสุดๆเลยค่ะ ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามแผน และทั้งหมดก็เป็นเพราะว่าฉันแท้ๆ ฉันคือคนที่ผิดเองทั้งนั้น เราน่าจะได้อยู่บ้าน ดื่มชาแล้วก็ดูทีวีด้วยกัน ไม่ใช่มาเร่ร่อนอยู่ในป่าสยองขวัญตอนกลางคืนแบบนี้ ฉันอยากร้องไห้ แต่ว่าต้องตั้งสติให้ดีๆ ฉันพยายามไม่คิดด้วยว่า ถ้าพ่อแม่เรากลับมาก่อนเจอแชทจะเป็นยังไง เพราะว่าพวกท่านมีกำหนดกลับในวันรุ่งขึ้น ค่อนข้างอุ่นใจเลยนะคะ ที่ใครอยู่กับฉัน ฉันรู้สึกปลอดภัย แม้ว่าจะอยู่ในกลางป่ามืดๆ แต่จู่ๆฉันก็ได้ยินเสียงจากใกล้ๆ ฉันสาดไฟไปทางนั้น แล้วก็เห็นพุ่มไม้ขยับ แชทไม่น่าจะหลบอยู่ตรงนั้นได้ อาจจะเป็นสัตว์บางอย่าง ฉันเกรงขึ้นมาเลย ส่วนใครก็บอกให้ฉันอย่าขยับ ก่อนที่จะก้าวไปข้างหน้านำฉัน เราตัวแข็งเลย ไม่กล้าละสายตาจากพุ่มไม้ จากนั้นมันก็ขยับอีก และทันใดนั้น บางอย่างก็กระโดดออกมา ฉันผงะโดยอัตโนมัติ แล้วก็ล้มลงไปสะดุดกับรากไม้ อะไรเทาๆเบลอๆโผล่มาข้างๆฉันจนเกือบกรี๊ด แต่วินาทีต่อมาฉันก็เห็นว่าเป็นแค่กระต่ายธรรมดา พอมันพ้นสายตาไป ใครก็ช่วยพยุงฉันขึ้นมา ปัดดินตามเสื้อผ้าให้ ฉันหัวเราะอย่างประหม่า ไม่ว่าจะไม่ตลกก็ตาม เราเดินต่อไปข้างหน้าอีกหน่อย ทันใดนั้น แสงไฟก็ส่องเห็นจุดอะไรเหลืองๆอยู่ไกลๆ นั่นคือแชทนั่นเอง เสื้อสีเหลืองของเขาโดดเด่นในความมืด ฉันขอให้คลายอยู่ตรงนั้นก่อน จะได้ไม่ทำให้แชทกลัว และฉันก็ไปหาน้องชายคนเดียว พอฉันเข้าไปใกล้ ฉันก็เห็นเขานอนขดอยู่บนยอดเต็นท์ที่เขาพยายามตั้งแต่ไม่สำเร็จ เขาลากของแบบนี้มาได้ยังไงก่อน ฉันเกือบร้องไห้ด้วยความโล่งใจ แต่แล้วแชทก็เห็นฉันและรีบลุกพรวดขึ้นมาทันที เขาดูกลัวมาก ฉันรู้สึกละอายใจขึ้นมาเลย แม้ว่าแชทจะชอบกวนใจฉัน แต่ว่าเขาก็ยังเป็นน้องชาย ไม่น่าทำกับเขาแบบนั้นเลย แชท ขอละอย่ากลัวเลย ทุกอย่างเป็นแค่การแกล้งกันงี่เง่าเท่านั้นน่ะ พี่ขอให้เพื่อนมาช่วยแกล้งนาย ฉันย่อตัวข้างๆและจับมือน้องชายเอาไว้ ก่อนจะจ้องตาเขา ฉันอธิบายทุกอย่างให้แชทฟัง แล้วก็ช่วยปลอบใจเขา ฉันอยากกอดเขานะ แต่ว่าฉันกลัวว่าเขาจะผลักฉันออก ถ้าเป็นฉัน ฉันคงรู้สึกผิดหวัง แต่ว่าจู่ๆแชทก็สะอื้นแล้วก็เข้ามากอดฉันเอง รักสิ <laughs> ผมกลัวมากๆเลยพี่ ฉันกอดเขาแล้วรู้สึกถึงน้ำตาที่ไหลอาบแก้มตัวเอง ฉันอยากกลับบ้านเดี๋ยวนี้ แต่ว่าแชทก็ทำให้ฉันประหลาดใจ เขาขอเติมเต็มความฝันของเขาด้วยการค้างคืนในป่าคืนนี้ ฉันลังเลนะคะ แต่ใครก็เดินมาหา และสนับสนุนไอเดียของแชทแบบคาดไม่ถึง ปรากฏว่าเขาเคยตั้งแคมป์หลายครั้งแล้ว ทั้งสองคนช่วยกันพูดจนฉันยอม คลายรีบตั้งเต็นท์และบอกให้เรารีบเข้าไปข้างใน แชทดีใจมากๆ เรื่องทั้งหมดเป็นเหมือนการผจญภัยของเขา เราเอาผ้าห่มแคมป์บางๆห่มตัวเอาไว้ แล้วก็คุยกันเยอะมาก ฉันรู้สึกได้ว่ารู้จักน้องชายตัวเองในคืนนั้นมากกว่าชีวิตที่ผ่านมาซะอีก คืนนั้นเราพักกันในป่า ตื่นมาในตอนเช้าเพราะเสียงนกร้อง เรารีบเก็บเต็นท์และคืนให้กับอเล็กซ์ โชคดีที่พ่อแม่เขาไม่รู้เรื่องอะไร จากนั้นคลายก็กลับไปที่ยิม ส่วนฉันกับแชทก็เริ่มเตรียมของต้อนรับพ่อแม่ ทำความสะอาดบ้านแล้วก็ทำอาหารสองสามอย่าง จนถึงช่วงหนึ่งฉันได้ยินเสียงดนตรีมาจากข้างๆบ้าน ตอนนั้นฉันเองถึงจำได้ว่าวันนี้คือวันเกิดของมิแรนดา เธอมีปาร์ตี้ริมสระเมื่ออาทิตย์ก่อน ฉันช่วยเธอคิดเมนูอาหาร และส่งบัตรเชิญทั้งหมดให้กับเพื่อนเธอ ฉันนึกถึงที่มิแรนดากับไมค์หักหลังฉัน และมันทำฉันอารมณ์จ่อยทันที ฉันมัวแต่เหม่อจนไม่รู้ตัวเลยว่าแชทเดินมาหา พี่กับมิแรนดาทะเลาะกันเหรอ ใช่ไหมฉันยีผมน้องชาย เธอกับไมค์ทำไม่ดีกับพี่มากเลย แต่พี่ไม่คิดมากแล้วล่ะ ฉันใช้เวลาทำความสะอาดห้องสักหน่อยก่อนจะเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็เดินไปที่ห้องนั่งเล่น เกือบถึงเวลาที่พ่อแม่จะกลับมาแล้ว แต่จู่ๆแชทก็หายตัวไปอีกแล้ว ฉันตามหาเขาทุกห้องในบ้าน ตะโกนเรียกเขาในสวน แต่ก็ไม่มีใครตอบ โอ๊ยไม่เอาแล้วนะ เขาหนีไปอีกแล้วเหรอ วินาทีนั้นเอง มิรันดาก็ออกมาที่ถนน มองฉันพร้อมกับยิ้มเย้ยหยัน มาทำอะไรจ๊ะ วิ่งไปทั่วตามหาแฟนใหม่เหรอ ไมค์เป็นของฉันแล้ว จำเอาไว้ด้วยว่าเธอไม่ได้อะไรจากเขาหรอก โอ๊ยเธอนี่มันสุดจะทนเลย ฉันทนเป็นเพื่อนกับเธอได้ไงเนี่ย พวกเธอก็เหมาะกันดีนี่ โชคดี ฉันตามหาในร้านค้าใกล้ๆคาเฟ่ทุกร้าน แต่ก็ไม่เจอแชทที่ไหนเลย ฉันไม่รู้ว่าต้องทำยังไง ไปหาอเล็กซ์ก็ไม่ได้ด้วย ผลสุดท้ายฉันก็เดินเนืองๆกลับมาบ้าน พยายามคิดว่าจะบอกพ่อแม่ยังไง คิดดูสิคะว่าฉันช็อกขนาดไหนตอนที่เดินเข้ามาในห้องนั่งเล่น พ่อแม่กับแชทนั่งอยู่บนโต๊ะกินของที่เราทำไว้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ร็อกซี่ ลูกแม่ มากินมื้อเที่ยงด้วยกัน พวกลูกเก่งมากๆ อร่อยทุกอย่างเลย แชทยิ้มแล้วก็ขยิบตาให้ <laughs> พ่อแม่ไม่โกรธ งั้นฉันว่าเขาคงไม่ได้ปากโป้งฟ้องพ่อแม่ ทุกอย่างจบลงแล้ว ฉันกล้าพอจะพูดเรื่องสำคัญ หลังจากบอกพ่อแม่ว่าจะพาเพื่อนมาที่บ้าน ฉันโทรหาคลายแล้วก็ชวนเขามา ฉันเหนื่อยที่ต้องปิดบังเรื่องเรียนชกมวยจากที่บ้านแล้วล่ะ แล้วตอนนี้ฉันจะบอกทั้งคู่แล้วล่ะค่ะ แน่นอนว่าฉันกังวลค่ะ ฉันไม่อยากให้แม่เสียใจ แต่ฉันโกหกต่อไปไม่ได้แล้ว เพราะแม่ฉันชอบคลาย เขาบอกว่าเขาเป็นโค้ชสอนมวยมืออาชีพ และหลังจากนั้นบทสนทนาก็ส่งต่อมาหาฉัน และฉันยอมรับว่าคลายสอนฉันเอง แม่ฉันพยายามเถียงว่าชกมวยไม่ใช่งานอดิเรกที่สมหญิง แต่แป๊บๆท่านก็ยอมแพ้ ยิ่งยอมเลยหลังคลายพูดต่อ เขาบอกว่าฉันมีพรสวรรค์ซึ่งน่าสานต่อเป็นอย่างมากเลย ฉันไม่คิดว่าทุกอย่างจะง่ายขนาดนี้ ฉันแทบไม่อยากเชื่อเลยว่าพ่อแม่จะสนับสนุนฉัน แล้วพอคลายกับฉันไปที่สวนหลังบ้านหลังมื้อค่ำฉันก็เห็นอะไรน่าสนใจ แขกมิรันดายืนล้อมรอบสระว่ายน้ำซึ่งกลายเป็นสีเขียวอี พวกเขาทำได้ยู่แล้วก็เอามือปิดจมูก และตอนนั้นเองฉันถึงรู้ว่าน้องชายฉันหายไปไหนมา เขาตัดสินใจสั่งสอนมิรันดาสักหน่อย ด้วยการทำลายสระน้ำของเธอด้วยบาร์กบอมเหม็นชึ่ง พอมิรันดากลับมาเห็นฉันกับคลาย พวกเขาก็อ้าปากค้างไปเลย แน่นอนว่าพวกเขาคงไม่คิดว่าฉันจะเจอผู้ชายใหม่ ไม่นานฉันก็เอากล้องไปซ่อม และเอาให้แชทเป็นของขวัญ น้องชายฉันดีใจมากๆ และความสัมพันธ์ของเราก็ดีขึ้น และฉันรู้แล้วว่าแม้แต่ของที่แพงที่สุดก็ไม่คุ้มให้เสียคนที่รักไป คุณมีน้องชายหรือว่าน้องสาวไหม บอกมาในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยว่าสนิทกันหรือเปล่า